สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการติดตั้ง เพื่อที่จะใช้งานโปรแกรม AutoPost นะครับ เริ่มเลยครับไปที่โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมา นี่ครับ Firefox ก่อนอันดับแรกนะครับ เปิดขึ้นมาครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเลย คลิกที่ต่อไป คลิกติดตั้งนะครับ เอาติ๊กถูกที่ ตรงช่องนี้ออกนะครับ แล้วก็ติดตั้ง จากนั้นก็คลิกเสร็จสิ้นครับ โปรแกรม Firefox ก็จะเปิดขึ้นมาเองนะครับ ให้ปิดโปรแกรม WinRAR ซะ หลังจากนั้นครับเราจะต้องมาที่ ตัวนี้ครับ คลิกขวานะครับ ผูกพัน .xpi นี่ดับเบิลคลิกแล้วกันถ้าอย่างนั้น แล้วก็เลือกที่ select a program นะครับ from a list of install program เลือกที่ Firefox ครับ แล้วก็คลิกโอเค มาแล้วครับ เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นแท็บใหม่นี้ขึ้นมา ให้เราคลิกไปเลยครับ ติดตั้งเดี๋ยวนี้ ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ให้เราคลิกตรงนี้ครับ เริ่มใหม่ทันที เรียบร้อยครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนในการปรับแต่งโปรแกรมนะครับ เริ่มจาก Firefox ก่อนครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็มาที่ตัวเลือก คลิกที่ขั้นสูงครับ คลิกตรงในแท็บของปรับรุ่นครับ แท็บนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ไม่ต้องตรวจสอบการปรับรุ่น เราติ๊กถูกตัวนี้ออกครับ เอาติ๊กถูกตัวนี้ออกด้วย แล้วก็ตกลงเรียบร้อยครับ ต่อมาครับไปที่ส่วนเสริม มาตรงนี้นะครับ คลิกตรงตัวเลือกคลิกตรงรายละเอียดก่อน เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ ตรงนี้นะฮะ การปรับรุ่นอัตโนมัติ ให้เราติ๊กที่ปิดครับ แล้วก็ติ๊กที่ตัวเลือกครับ คลิกเลย มาที่แพด ให้ใส่อย่างนี้ครับ ตรงนี้ครับ 089 แล้วก็ขีดกลางนะครับ 6364646 อย่างนี้ครับ แล้วก็คลิก Apply เรียบร้อยแล้วครับ ปิดไปได้เลยนะฮะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ โปรแกรมของเราจะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับให้มาที่โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ในโฟลเดอร์ที่ชื่อ smf ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ติดตั้งตัวนี้ก่อนครับ นี่นะฮะ ดับเบิลคลิกเลยครับโปรแกรมก็จะแจ้งว่าเขาจะไปติดตั้งที่ตรงนี้ เรียบร้อยครับโปรแกรมไปแล้วตัวนี้ก็ติดตั้งอย่างนี้ครับง่ายๆเหมือนกัน เสร็จแล้วเปิด Firefox ครับ มาแล้วครับเห็นไหมครับจะมีโฟลเดอร์ใหม่ชื่อ smf ถ้าท่านใดไม่เจอหน้าจออย่างนี้นะครับให้เปิดโปรแกรมด้วยปุ่มนี้ก่อนครับเปิดเลยมาแล้ว เอาละครับเริ่มจากสมัครสมาชิกก่อน ตรงนี้ใส่ไปสัก300คลิก Play and Loop เลยครับโปรแกรมตัวนี้นี่คือปุ่มเปิดและปิดของโปรแกรมนะครับเปิดซะ แล้วก็มาที่ smf ครับคลิกที่สมัครสมาชิก ใส่ตรงนี้สัก300นะครับในช่องนี้คือช่อง maximum หมายถึงให้โปรแกรมทำงานสูงสุดที่300เว็บ ส่วนในช่อง current คือ จำนวนเว็บไซต์ที่เขากำลังทำงานอยู่คลิก Play and Loop ครับ นี่ครับ อันนี้คือผมสมัครสมาชิกบางส่วนไปแล้วนะครับ ถึง40เว็บแล้วก็จะมาเริ่มที่เว็บที่40ก็จะเจอสมัครสมาชิกนะครับใส่ในช่อง Max สัก300ช่องนี้คือ ให้โปรแกรมเขาทำงานถึงเว็บที่300นะครับคลิก Play and Loop ครับ เปิด Firefox ขึ้นมานะครับเปิดโปรแกรม เว็บ smf นะครับสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ในช่อง Max ใส่สัก300แล้วก็คลิก Play and Loop ครับ นะครับการทำงานของโปรแกรมก็จะอย่างนี้ครับเขาก็จะใส่ ข้อมูลที่ท่านเตรียมมาไว้ให้ผมจำได้ไหมครับนี่ username นะครับ อีเมลอันนี้อีเมลต้องใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็รหัสผ่านก็จะกรอกให้เสร็จสรรพ ทีนี้ในส่วนที่โปรแกรมไม่สามารถจะใส่ให้ได้ก็คือในช่วงนี้ครับ บอกว่าช่วยพิมพ์คำว่าเชียงรายโฟกัสลงในช่องนี้เราก็พิมพ์ไปนะครับพิมพ์เลย เชียงราย โฟกัส แล้วก็คลิกสมัครสมาชิก เรียบร้อยครับ เขาบอกว่าขอบคุณที่ลงทะเบียนกับเชียงรายโฟกัสนะครับ webmaster ต้องตอบรับการลงทะเบียนก่อนซึ่งคุณจะใช้งานได้ภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากนี้ ท่านก็จะต้องมาที่อีเมลที่ท่านได้เปิดได้กรอกลงไปนี่ครับ นะครับก็จะมี จดหมายจากที่ต่างๆมา ครับเมื่ออย่างนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปกันต่อเลยครับคลิกที่ปุ่ม continue เพื่อไปยังเว็บไซต์ต่อไปครับ พิมพ์คำว่าอบจ.ลำพูนนะครับก็พิมพ์เลยอบจจุด จุดครับลำพูน คลิกสมัครสมาชิก ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเว็บไซต์ครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้สวัสดีโกศล44คลิกที่ continue อีกทีนึงครับ หลังจากเสร็จในแต่ละเว็บเราก็ continue ไปเรื่อยๆ นะครับในแต่ละเว็บนะครับบางเว็บไซต์ก็จะมีให้ท่านตอบคำถามแปลกๆกรณีคำถามที่ท่านตอบไม่ได้นะครับให้ไปพิมพ์ถามใน Google นะครับ อย่างเว็บไซต์นี้ครับเขาจะให้เราพิมพ์จำลองการตรวจสอบ หรือว่า Captcha Code นี่ครับก็ใส่เลยครับ C G N G R แล้วก็คำถามต่อมาก็บอกว่าจงเขียนชื่อจังหวัดให้ถูกต้องมหาสารคาม มหาสารคามอย่างนี้ นะครับในแต่ละเว็บไซต์จะไม่เหมือนกันนะครับคำถามเขา เรียบร้อยครับขอบคุณที่ลงทะเบียนคุณจะได้รับอีเมลพร้อมกับลิงก์เพื่อเริ่มต้นใช้งาน Continue ต่อไปครับ เห็นไหมครับโปรแกรมก็จะใส่ username ใส่อีเมลใส่ password ให้เราเสร็จเรียบร้อยเลย แต่ไอ้เจ้าตัวนี้เขาใส่ให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าในแต่ละเว็บก็จะมันจะแรนดอมไปเรื่อยๆครับเราก็พิมพ์ตามที่เราเห็นในช่องนี้ HRKGMR อันนี้เขาบอกให้พิมพ์คำว่าเชียงรายในช่องด้านล่างเชียงรายแล้วก็พิมพ์ครับ ต่อมาเขาถามว่าเชียงรายอยู่ภาคไหนของประเทศไทย เราก็ตอบครับเหนือ แล้วก็ให้พิมพ์รักในหลวงในช่องคำตอบพิมพ์เลยครับ รักในหลวง แล้วก็คลิกที่สมัครสมาชิก นะครับก็จะมีอีเมลไปถึงเราอีกเหมือนเดิม นี่อันนี้เขาล็อกอินให้เราเห็นไหมครับ username ของเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว คลิก continue ต่อไปครับ โปรแกรมก็จะกรอกให้เราเหมือนเดิม เอาละครับเลื่อนขึ้นไปใส่คำตอบในคำถามครับ เขาถามเราว่า2บวก2เท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับในวงเล็บเขาบอกว่าตอบเป็นตัวหนังสือภาษาไทย3บวก2นะฮะ3บวก2เป็น5เขาให้ตอบเป็นภาษาไทยเราก็ต้องหอหีบไม้โทสระอาอย่างนี้ครับ1บวก9เท่ากับเท่าไหร่ก็บอกตอบเป็นตัวหนังสือภาษาไทยอีก1บวก9เท่ากับ10อย่างนี้ครับ แล้วก็คลิกสมัครสมาชิก ขอบคุณที่ลงทะเบียนนะครับคุณจะรับอีเมลพร้อมกับลิงก์เพื่อเริ่มต้นใช้งานชื่อผู้ใช้งานของคุณ Continue ครับสำหรับเว็บนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับบางเว็บก็จะน้อยหน่อย ใส่ตัวนี้ครับ AXMRKU AXMRKU ถูกต้องครับคำถามก็คือเดือนมกราคมมีกี่วันตอบเฉพาะตัวเลข ใส่ 31 เข้าไปครับแล้วก็คลิกที่ Register เรียบร้อยครับ Continue ต่อไปครับ นี่ครับคุณเป็นมนุษย์ใช่หรือไม่ตอบแค่ใช่หรือไม่ภาษาไทยเราก็ตอบว่าใช่ มะม่วงสุกมีสีอะไรเอ่ยตอบแค่ชื่อสีเป็นภาษาไทยเช่นเหลืองอ่ะก็เหลืองเลยเนาะ แล้วก็สมัครสมาชิก ง่ายๆครับ อ่ะไปต่อเลย continue อันนี้เขาให้กรอกๆเยอะมากแต่ก็กรอกไปฮะลงชื่อเว็บที่ท่านแนะนำที่หัวข้อด้วยเสมอก็ โอเคก็ได้หรือ no ไปก็ได้นะครับ อัพไลน์ห้ามติดสินบนผู้สมัครห้ามตัดราคากันเองก็โอเคไปเลย ตั้งกระทู้แนะนำได้กระทู้ละ1เว็บรับทราบ ดันกระทู้นั้นๆให้ขึ้นหน้าแรกได้เสมอรับทราบ หากไม่ปฏิบัติตามกฎ แบนลิงก์แนะนำของท่านตลอดกาล โอเคนะครับ แล้วก็คลิกสมัครสมาชิก ในแต่ละเว็บเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับคำตอบและคำถามต่างๆเราก็ต้องพยายามดู ที่ Continue ครับ เรียบร้อยครับเขากรอก username กรอกอีเมลกรอก password เรียบร้อยเราก็มาใส่ จำลองการตรวจสอบครับใส่ตัวนี้ CBSAX ตามนี้ตามที่เราเห็นนะครับ คำถามข้อที่เขาถามมาคือคุณคือคนไทยใช่หรือไม่ก็พิมพ์ใช่ครับ แล้วก็ สมัครสมาชิก เรียบร้อยครับไปที่ continue 1สัปดาห์มีกี่วันตอบ7 1ชั่วโมงมีกี่นาทีตอบสัก60เรียบร้อย กรณีถ้าเราจะปิด เราจะพักก่อนนะครับเราสมัครสมาชิกไม่หมด แล้วเรามีความจำเป็นจะต้องหยุดก่อนนะครับก็ให้จำตัวเลขตรง current นะครับ ตัวเลขตรง current เป็น38ถูกไหมครับให้ท่าน stop คลิกที่ edit ครับ แล้วก็ปุ่มแรกเลย สังเกตตรงนี้ครับ ในช่องที่10นะครับ set loop ให้เราเปลี่ยนเป็น38ตามที่เราเห็นนะครับ ครั้งต่อไปพอเราเปิดขึ้นมามันก็จะมาเริ่มที่38อ่ะลองดูครับว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ปิดเลย ผมจะลองเปิดใหม่นะครับไปที่ Mozilla Firefox เปิด program ขึ้นมา ใส่ตรงนี้สัก300ก่อน เห็นไหมครับมาถึงในเว็บที่เรา หยุดไว้ครั้งที่แล้วพอดีแล้วเราก็เริ่มสมัครเริ่มทำการต่อไปได้เลยครับ กรณีถ้าเว็บนี้เราสมัครแล้วเราก็ continue ข้ามไปเลยครับ อย่างนี้ครับง่ายๆนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกครบจนหมดทุกเว็บไซต์แล้ว หรือไม่ครบก็ตามท่านต้องมาเปิดที่อีเมลอยู่เรื่อยๆนะครับอีเมลของท่าน จะมีจดหมายการลงทะเบียนที่ท่านลงทะเบียนไว้ตามที่เว็บต่างๆเนี่ยเข้ามาให้คลิกนะครับ บางเว็บก็ต้องคลิกบางเว็บก็ไม่ต้องแต่ถ้าให้ดีนะครับคลิกเถอะครับ อย่างเงี้ยครับ คลิก ก็ ครับก็ดูยังฉบับอื่นๆที่เขาส่งมาให้เราคลิกอย่างนี้ครับ คลิกไปก่อนแล้วกัน บางเว็บก็ต้องยืนยันด้วยรหัสด้วยบางเว็บก็ไม่ต้อง ผมก็จะเอารหัสที่เรา รหัสผ่านที่เราเซฟเอาไว้เนี่ยนะครับ มาใส่ดู เรียบร้อยครับ ไปยังฉบับถัดไปครับ แล้วก็ไปยังฉบับถัดไปครับ นี่คืออะไรเอ่ย Before you can log in, you first need to activate your account. ก็ต้องคลิกลิงก์นี้ ใส่ password เข้าไป แล้วก็ log in เรียบร้อยครับ ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกแล้วเรา ก็จะต้องมาคลิกยืนยันลิงก์ที่ในอีเมลของเราซึ่งบางเว็บไซต์ก็ไม่จำเป็นต้องยืนยันแต่บางเว็บไซต์ก็ต้องยืนยันนะครับ ก็ให้คลิกทั้งหมดซะก่อนละกัน นะครับอย่างอันเนี้ยก็บอกต้องยืนยัน การใช้งานก่อน ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับเราจะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบพระคุณมากครับ